สวัสดีจ้า ร้านขนมหวานเปิดแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สาวสกลพาพี่น้องมาเฮ็ดกล้วยเชื่อมสีแดงจ้ะ วิธีและขั้นตอนการทำเป็นยังไงไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็เลือกกล้วยก่อนนะคะ เอากล้วยห่ามพอดีเนาะ มีสีเขียวติดเปลือกนิดนึง เราก็มาปอกเปลือกกล้วยออกเลยค่ะ ตัดหัวตัดท้ายนะคะ แล้วก็ดึงเอาเส้นใยขาวๆที่มันติดอยู่ตรงตัวกล้วยอะค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมเอาออกนะคะ ไม่งั้นมันจะทำให้กล้วยของเราดำค่ะ แล้วมันก็จะไม่สวย พอเพื่อนๆได้กล้วยมาแล้วเพื่อนๆก็หั่นครึ่งเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครได้กล้วยลูกใหญ่ก็จะแบ่งเป็นสามท่อนก็ได้นะคะ แต่กล้วยสาวสกลเล็กก็เลยแบ่งครึ่งก็พอ กล้วยของเราได้มาแล้ว หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เทแช่ในน้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใสนี้สาวสกลแช่ปูนเราทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ แล้วก็เอาด้านด้านบนมันมาเพื่อจะมาแช่กล้วย เคล็ดลับอย่างหนึ่งคือทำให้กล้วยของเราไม่ดำก็เพื่อนๆบีบมะนาวลงไปเลยค่ะ หนึ่งฝาค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำเชื่อมที่จะเชื่อมกล้วยเนาะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ หนึ่งร้อยกรัม น้ำตาลทรายค่ะ สองร้อยกรัม แล้วก็เกลือค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อนๆเทน้ำลงไปเลยค่ะ หนึ่งลิตร ใส่ลงไปเลย ขณะนี้อย่าเพิ่งตั้งไฟนะคะ เทส่วนผสมของเราลงไปก่อน แล้วเพื่อนๆก็ค่อยจุดไฟใช้ไฟกลางค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างของเราให้เข้ากันเนาะ ให้น้ำตาลของเราค่อยๆละลาย พอน้ำตาลเราละลายแล้วเราก็เอากล้วยของเราเนี้ยเทลงไปเลย โอ้โห เป็นยังไงล่ะ บีบมะนาวลงไปด้วยนะคะ หนึ่งฝาค่ะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเพื่อให้กล้วยของเราไม่ดำ แล้วก็สีจะสวยงามนะคะ แล้วเราก็คนสักนิดนึงค่ะ สองสาม ทีเพื่อให้ส่วนผสมของเราระหว่างน้ำมะนาวกับน้ำเชื่อมมันกระจายไปทั่วส่วนของกล้วยเนาะ ผ่านไป สามสิบ นาทีค่ะ เพื่อนๆ กล้วยของเรายังไม่มีความแตกต่างอะไรเนาะ แดงขึ้นนิดนึง อ่า แต่ว่าสีน้ำเชื่อมของเราก็ยังไม่ได้แดงมากนะคะ ทิ้งไว้อีก สามสิบ นาทีค่ะ รอบที่สองนะคะ สาวสกลมาดูใหม่ ว้าว กล้วยของเราเริ่มแดงแล้ว แล้วก็น้ำเชื่อมของเราเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะ น้ำเชื่อมเราจะเริ่มมีสีแดงแล้วค่ะ กล้วยของเราก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะ เวลาคนเพื่อนๆอย่าคนแรงนะคะ เดี๋ยวกล้วยของเราจะเละค่ะ ค่อยๆตักขึ้นมาคล้ายๆการกลับด้าน รอบที่สามค่ะ ผ่านไปอีก สามสิบ นาที ว้าย สีมันสวยมากเพื่อนๆ มันสวยงามตามท้องเรื่องเลย ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากได้แดงมากรอบที่สามก็พอนะคะ แต่สาวสกลอยากได้แดงอีก ก็เลยขออีกสักหนึ่งรอบค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มเข้าที่แล้วล่ะเนาะ สาวสกลก็จะทิ้งไว้อีก สามสิบ นาที นี่คือรอบสุดท้ายของเราค่ะ รอบที่สี่นะคะ สามสิบ นาทีถัดมาเนาะ สวยงามมากเพื่อนๆ สีจริงๆในกล้องเนี่ยมันจะแดงกว่านี้นะคะ แต่ว่ากล้องเราเนี่ยมัน มันขาวอะค่ะ มันสว่าง มันก็เลยทำให้ดูไม่ค่อยแดง สังเกตน้ำเชื่อมแดงเลย หลังจากนั้นเราทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ เรามาทำส่วนผสมของน้ำกะทินะคะ สาวสกลใช้น้ำกะทิ สองร้อยมิลลิลิตร แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งจุดไฟนะ ใส่ส่วนผสมเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็ค่อยจุดไฟนะคะ แล้วเราก็คนแป้งข้าวเจ้าของเราเนี่ยให้มันละลายไปกับน้ำกะทิ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ ห้ามเปิดไฟแรงนะ ไม่งั้นแป้งเราจะสุกก่อน มันจะเกาะตัวเป็นก้อน นี่ไง น้ำกะทิเราเริ่มเหนียวขึ้นมาแล้ว ข้นขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ถ้าเริ่มเหนียวหนืดก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เตรียมพร้อมที่ใส่ถ้วยไปเทราดได้เลย สาวสกลเอากล้วยมาเรียงแล้ว ขออนุญาตเทน้ำเชื่อมอันหวานและหอมนี้ราดลงไปให้ฉ่ำอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆ โอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบ สาวสกลแอบชิมตอนทำมันอร่อยมากเลยค่ะ ไปไปกินกันเลย
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวสกลคนบ้านๆผู้เก่าอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ร้านขนมหวานเปิดจ้า <laughs> สาวสกลพาพี่น้องมากินกล้วยเชื่อมจ้ะกล้วยแดงเชื่อมแดงนี่เป็นสีแดงจากการเชื่อมนะพี่น้องนะมันบ่ได้แม่นว่าใส่สีใส่หยังเข้าไปนะเฮ็ดง่ายๆเลยคือวิธีที่พี่น้องเห็นตามต้นคลิปนั่นแหละ สาวสกลพยายามเสนอของกินหรือขนมหวานที่แบบ มันเฮ็ดง่ายๆพี่น้องสามารถหาวัตถุดิบได้จากในเฮือนเฮาในสิ่งแวดล้อมแบบบ้านๆเฮาแบบเนี้ยอันนี้ก็คือกันพี่น้องมีแค่กล้วยแล้วก็มีน้ำตาลแล้วก็มีน้ำกะทิถ้าไผยากไปคั้นกะทิไปหามะพร้าวกะพี่น้องซื้อกะทิกล่องเลยสาวสกลก็ใช้กะทิกล่องเนาะอาจจะเสียเวลาแน่ตอนเชื่อมแค่นั้นแหละแล้วตอนแรกกะขาวแม่นบ่ล่ะแล้วก็มันก็แดงแดงขึ้นเรื่อยๆเออพี่น้องมันมันง่ายๆอ่ะสาวสกลอยากให้พี่น้องแบบเฮ็ดเป็นเผื่อเวลาหมู่คู่มาเยี่ยมมายามพี่น้องมายามเฮาก็มีของแนวต้อนไง มันเฮ็ดมาแล้วมันก็บ่น่าเกลียดของหวานเนาะกินแล้วก็แบบชื่นใจชีวิตเราก็จะแบบมีแต่ความหวานเนาะ <laughs> เว้าหลายมาๆกินน้ำสาวสกลจ้ะ สาวสกลจะบอกว่า แอบซิมตอนเฮ็ดนะโอ้ยมันแบบ สุดยอดมากเนี่ย จริงๆแล้วมันสีแดงนะแดงกว่านี้แต่กล้องสาวสกลนะมันละเอียดเกินไปมันขาวมันก็เลยดูสีจืดๆแต่จริงๆมันสีสวยมากอะทำขายได้เลยนะ <laughs> ขายอีกแล้ว <laughs> นี่แล้วสาวสกลขออนุญาตบ่ราดกะทินะขอจุ่มแบบนี้เอาเพราะว่าสาวสกลเฮ็ดเป็นหม้อเนาะมันมีหลายถ้ากินบ่เบิดใส่ตู้เย็นได้แล้วก็เฮ็ดเอาไว้กินมื้อหน้าแค่เคี่ยวน้ำกะทิมาซื่อๆขออนุญาตจุ่มเอาเนี่ยจุ่มน้ำกะทิข้นๆเลยโอ้ย อืม เนื้อมันนิ่มนะ อืม มันหวานน้ำเชื่อมอ่ะแล้วมันตัดกับกะทิมันๆเค็มๆอ่ะ โอ้ยเห็ดเด้อพี่น้องเด้อเห็ดเด้อไผ่ มันไม่ได้ยากเลย อืม ใครอยากกินขนมหวานง่ายๆแซ่บๆน่ะ เฮ็ดเลยพี่น้องแนะนำ โอ้ยตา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 ย ไปซื้อเขากินตั้งนาน <laughs> สาวสกลมักนะ เวลาไปเดินตลาดน่ะ เจอกล้วยแดงเชื่อมทีไรน่ะ แล่นใส่ตลอด เขาขายทีนึงน่ะไม่ได้ถูกๆนะจ๊ะ อยู่กรุงเทพอ่ะ ชุดหนึ่งสี่สิบห้าบาท ได้ประมาณเจ็ดแปดชิ้นนี่แหละ อืม โอ้ย เนาะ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  ถ้ากล้วยในเฮือนบ่เกิดพร้อมกันนี่ล่ะ คือสิบ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะ นี่เสียดายไง เห็นว่าเป็นกล้วยเจ้าของเนาะ อุตส่าห์เลี้ยงมันมา รดน้ำมันมา <laughs> ก็เลยเอามาเฮ็ดกินพี่น้องดัดแปลงเอา อืม อยากให้เห็นเนื้อข้างในมันอะ มันนิ่มนะ มันไม่แข็งเลยอะ นี่พี่น้องเห็นไหม texture มัน เห็นไหม เห็นไหม มันนิ่ม อืม เด็กน้อยก็กินได้ ผู้ใหญ่ก็กินดี อืม อร่อย ไม่ผิดหวังเลยจ้ะ โอ้ย ข้นๆเลย สลับสับเปลี่ยนกันเนาะพี่น้องเนาะ กินของคาวแน่ กินของหวานแน่เนาะ อืม เอาละมื้อนี้แวะมาเว้ามาคุยกับพี่น้องเด้อจ้ะ อยากให้พี่น้องเฮ็ดตามเนาะ บ่สงวนลิขสิทธิ์เฮ็ดง่ายๆเลย เฮ็ดปันลูกปันหลานกินก็ได้อยู่เฮือนเนาะ มื้อนี้สาวสกลแวะมาเว้ามาคุยกับพี่น้องจ้ะ จังใดก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามรับชมสาวสกล จังใดก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ อย่าลืมติดตามสาวสกลเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ไม่เจ็บไม่จนคือเก่าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย